สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับวันนี้มารีวิวทีมหลักให้ดูทีมที่เป็นทีมของผมเองที่เล่นตั้งแต่ภาคที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยครับคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับไม่ว่าคุณจะเห็นตัวอะไรภายในเกม นะครับผมอยากให้คุณมีส่วนร่วม ก็คือประเมินราคามาให้ผมหน่อยว่า รหัสเนี้ยของผมครับถ้าขายนะเอาจริงๆนะครับไม่ราคาพ่อค้าเลยนะราคากลางจริงๆเลยนะครับให้รหัสนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าผมอยากจะขายนะครับซึ่งไม่ต้องคิดว่าผมเติมเท่าไหร่นะ ให้ลืมตรงที่เติมไปเลยนะครับอยากให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วตีราคาให้ผมหน่อยนะครับผมรบกวนทุกๆคนเลยที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับตีราคามาเลยนะครับทีมก็ประมาณนี้นะครับจะเป็นทีมที่ ผมคิดว่าทั้งหมดภายในทีมอ่ะเป็นทีมที่ผมไว้ใจมากที่สุดและทั้ง 11 คนตัวจริงแล้วก็สำรองนะครับประตูครับจะเป็นทางด้านของปีเตอร์เช็ค ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าความโหดของเขาเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับส่วนแบ็คขวาครับจะเป็นคาฟูนะครับคาฟูเนี่ยผมก็อาจจะเปลี่ยนกับเทรนต์บ้างแต่เทรนต์เนี่ยฟอร์มอาจจะเหวี่ยงไปหน่อยนะผมก็เลยจับเป็นคาฟูนะครับส่วนแบ็คซ้ายครับผมจับเป็นฮาคิมี่ ทำไมผมถึงจับเป็นฮาคิมี่ครับเพราะว่าแบ็คซ้ายเนี่ยผมก็มีคาร์ลอสอยู่เนาะแต่คาร์ลอสเนี่ยผมว่าตัวเล็กไปหน่อยผมก็เลยจับฮาคิมี่มาเล่นซึ่งฮาคิมี่ก็เป็นนักเตะที่ผมว่าจับไปเล่นแบ็กซ้ายแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมก็เลยจับมาเป็นตัวจริงนะครับผมแล้วก็คู่ปราการหลัง2คนครับผมจะใช้เป็นโซแคมเบลนะครับ สาเหตุที่ผมใช้ก็คือ1เลยก็คือแน่นนะครับแล้วก็รูปร่างค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นเด็กอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็อีกคนนึงจะเป็นเวอร์กิลฟานไดตัวนี้ก็เพิ่งเสริมมาไม่นานนะตัวแพ็ค Fan Choice ใช่ไหมกองกลางครับขาดไม่ได้เลยก็คือทางด้านของวีเอร่า ผมรอแค่คำว่า Iconic Moment มาเติมเต็มเท่านั้นนะครับทางด้านขวาครับจะเป็น NDD เนี่ย ผมชอบนะได้จับแล้วรู้สึกว่าเข้ามือนะผมก็เลยยัดมาเป็นตัวจริงที่ไว้ใจได้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายจะเป็นเจอราร์ดนะครับตัวนี้เอาไว้ยิงไกลบ้างประปรายถ้ามีโอกาสนะครับตัว playmaker ครับจะเป็นเมสซี่ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะเพราะว่าชื่นชอบด้วยเลยซื้อมานะครับตัวนี้500กว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมแล้วก็คู่หน้าครับจะเป็นรุมนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวต่ำครับแล้วก็ทางด้านของคู่หน้านะครับจะเป็นวัยรุ่น M นะครับเป็นเอ็มบัปเป้นะครับร่าง99ก็ประมาณนี้นะครับ11ตัวจริงแล้วก็สำรองครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคืออาจจะชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมผมก็ประตูครับจะเป็นอาริซอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ฟอร์มของเขากับลิเวอร์เนี่ยนานแล้วแหละหลายนัดแล้วนะผมก็เลยจับมาเล่นบ้างนะครับเพราะว่ามีเสน่ห์ไงชีวิตจริงนะครับปราการหลังครับจะเป็นปูโยนะครับเอาไว้สำรองกับทางด้านของเบอร์กิลฟานไดนะครับแบ็กซ้ายก็ตรงตัวเลยนะครับโรเบโตคาร์ลอสครับเอาไว้เปลี่ยนกับฮาคิมี่นะครับ และก็ทางด้านของกลางรับนะครับจะเป็นคาเซเนี่ยรอเปลี่ยนกับ NDD นะครับแล้วก็ตัว playmaker ครับตัวนี้เนี่ย ผมก็มีมูเซล่าใช่ไหมแต่ผมว่าผมอ่ะอินกว่าผมเลยจับบรูโน่มาเล่นนะครับตัวนี้ก็ร่างของแฟนชอยนะครับแล้วก็หน้าต่ำจะเป็นเดียโก้มาราโน่ตัวนี้ก็ที่จริงก็อยู่สำรองนี่แหละแต่ไม่ค่อยได้เล่นทีมหลักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมทางด้านของพี่มาราโน่ของเรานะครับแล้วก็หน้าอีกหนึ่งคนจะเป็นตอเรสตัวนี้ก็สำรองก็ได้ตัวจริงก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนักเตะที่เหลือละกันนะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่สุดเนี้ยประมาณนี้นะกองหน้าครับก็ฟาวเกาตัวแรกเลยนะครับมีหลุยส์ซัวเรสนะครับประมาณนี้นะกองหน้านะครับมีโอบาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับตัวที่น่าสนใจผมจะบอกนะ ว่าตัวไหนผมชอบบ้างเนี่ยก็ดูวันซาปาต้าเนี่ยแข็งโป๊กนะตัวนี้นะครับมีเอดินเชโก้ยังไม่อัพนะครับ มีพระเจ้านะครับสลาตัน แล้วก็ทางด้านของบัวดูตัวนี้ก็ผมว่าเป็นตัวทีเด็ดภายในเกมได้เลยนะสำหรับภาคนี้นะครับ แล้วก็กองหน้าครับเลวานนะครับก็ สำหรับสายพักบอลพิงบอลนะครับมีกุลก็เอาเรื่องนะครับมีลากาเซตนะครับเด็กของอาร์เซนอลผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับมี ลอตาโรมาติเนสเนี่ยผมว่าโหดนะตัวนี้เนี่ยโหดนะครับที่เหลือก็แฮร์รี่เคนประมาณนี้นะครับหน้าต่ำมี2คนนะครับมีดิเบล่ากับทางด้านของโทมัสมุลเลอร์นะครับมาที่ปีกกันบ้างนะครับปีกจะเป็น เมสซี่อย่างเงี้ยเนี่ยเมสซี่เปโดนะครับมีแซดด้วยนะครับ2เวอร์ชันนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะมีโกมอง นะครับมีดักการ์ดคอสตาของบาเยิร์นนะครับก็ประมาณนี้นะมีมาเรสด้วยนะครับแล้วก็ปีกซ้ายเนี่ย ก็ไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ3แถวโดยประมาณนะครับมีฮาซาตัวล่าสุดนะครับมีรัดฟอร์ดนะครับตัวแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีสเตอร์ลิงอย่างเงี้ย นะครับมีใครอีกมีซาฮานะครับของคริสตัลพาเลซนะครับ มีซาเน่ อดีตเด็กเก่าของแมนซิตี้ด้วยนะครับรวมไปถึงพวกกิสมันอย่างนี้นะครับมี มาเน่นะครับประมาณนี้ฮะนี่ก็กลางรุกแล้วนะครับนี่ฮะมูเซียล่าแพ็คล่าสุดเลยนะครับมีเควินเดอะบอยนะครับมีมินามิโนะด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับมีเมสันเมาส์นะครับก็ยังไม่ได้อัพนะครับมีลิเซนก็เอาเรื่องอยู่ นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับมีตอนนี่ฟันเดอร์เบกด้วยนะฮะอย่าลืมไปฮะคายฮาวเวตตัวนี้ก็มีนะครับก็ถัดไปที่ ปีกกันบ้างครับปีกขวาตัวต่ำนะคอเรอาอย่างเงี้ยผมก็มีนะครับมีตัวนี้ด้วยมหาเทพนิโคลัสเปเป้ครับ ปีกซ้ายก็นี่ฮะซอนฮึงมินเลยนะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือฮาร์รี่บาร์นนะครับลูกรักผมเลยนะตัวนี้นะฮะแล้วก็กองกลางครับ นี่ฮะ เวรัตตินะครับเวรัตติมีลูก้าโมริตด้วยนะครับมี วาเบเด้ก็มี นะครับกุนโดกันตัวนี้ฟอร์มดีแน่นอนนะครับเก่งมากในชีวิตจริงนะครับรากิติดผมก็มีนะเด็กเก่าบาซ่านะครับ ก็ประมาณนี้ฮะมีแฟรงกี้97ด้วย นะครับแล้วก็นี่คือ ลูกรักอีกหนึ่งคน นะครับก็คือซิโซโก้นะฮะก็บางคนผมยังไม่เก็บค่าแฟร์แผนคันโต้เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับกลางรับก็ เนี่ยโทมัสปาเต้นะครับมี บุสเกตด้วยนะครับก็หลากหลายอยู่นะกลางรับครับมีอย่างเช่นมาติดอย่างเงี้ยนะครับฟาบินโย จอจินโยนะครับแล้วก็โรดี้นะครับ แบ็คขวาก็ไม่เยอะนะแบ็คขวาผมโคตรน้อยนะภายในทีมนะครับมีแค่8คนเองมั้งนะครับมีเบียรินนะครับมีปาวายังไม่อัพครับมีกวาราโดนะครับมีวันบิซาก้า แล้วก็เทรนครับเอาไว้เปลี่ยนกับคาฟูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนครับ ลูกรักของผมด้วยนะครับเจมส์จัสตินของเลสเตอร์ฮะ แล้วก็นี่ฮะฟลอเรนซี่ของปารีสนะครับ ประมาณนี้นะแบ็กซ้ายก็ส่วนใหญ่นะเห็นไหมผมไม่ค่อยแบบ ถูกใจเท่าไหร่นะก็อาจจะมีลูกชอนะที่สามารถ เบียดขึ้นมาได้บ้างถ้าผมอัพนะครับก็ประมาณนี้ครับมีโรดี้เนี่ยก็ผมว่าก็เร็วนะ โรดี้ของแอตมาดริดครับมาที่กองหลังฟีเจอร์ครับ คือผ่านไปแบบเร็วๆดีกว่านะผมว่าเริ่มชักจะช้าแล้วนะครับที่น่าสนใจเลยนะรามอสอย่างนี้นะครับมีโกดินของแอตมาดริดนะครับ แล้วก็รูเบนดีอาร์ตไม่ใช่ของแอตมาดริดนะอดีตนะครับอดีตของแอตมาดริดนะครับแล้วก็อินเตอร์ด้วยนะครับผมมีเนี่ยสโตนดีอาร์ตนะครับแล้วก็ลาป็อกมีครบเลยสำหรับแมนซิตี้ครับมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยนะครับ มีอุมติตี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกองหลังก็มาที่ประตูกันบ้างนะครับผม เริ่มกันที่ DKR ก่อนเลยครับก็ยังไม่อัพนะครับทางด้านของฟีเจอร์แมนยูนะครับมีเคเลอร์นาบาสด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะ ฮานาโนวิชผมว่าก็โหดนะแต่ผมยังไม่อัพนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับมีเอเดซอน นะครับ3เวอร์ชันเลยนะ3คนนะครับมีทิโบคูตัวก็เอาเรื่องนะเด็กเก่าเชลซีด้วยนะครับก็นอยเออร์อย่างเงี้ย นะครับแบนเลโน่ก็ประมาณนี้แล้วก็นี่ด้วยฮะ มาร์ติเนส สัปดาห์ไหนฟอร์ม A นะผมจับมาเป็นตัวจริงเลยนะครับบอกเลยว่าเหนียวแล้วก็มาดูที่ iconic ประมาณนี้นะก็ กี่แถววะเนี่ยมีไม่เยอะนะมี6แถวรวมตัวซ้ำด้วยนะครับก็ไล่ไปเลยทีละคนครับเดียโก้ฟอร์รันครับมีไมเคิลโอเว่นนะครับแล้วก็ฟอร์รันร่างแอดมาดริดตัวเก่านู่นแล้วนะครับผมนะแล้วก็มีเอลแบร์นะครับของบาเยิร์น แล้วก็เป็นมอเรนเตสนะครับของเรอัลมาดริดครับ และนอกจากนั้นครับจะมี มาราโดน่านี่น่าจะเป็นตัวแจกใช่ไหมคือนานแล้วแหละตัวนี้นะครับจำไม่ได้แล้วนะครับมีเดนิสเบิร์กแคมป์ครับมีเดโก้นะครับแล้วก็พี่เบคนะครับพี่เบค2คนเลยนะครับร่างของมาดริดนะครับก็เปิดได้ซ้ำด้วยนะมีเบคแฮมร่างแมนยูนะครับคนนี้มีโรเบร์ตปิเรสครับแล้วก็ทางด้านของลุงเบิร์กนะครับปิเรสก็2เวอร์ชันเลยนะ นอกจากนี้ครับมี Power Network นะครับมีเรนกิกก็มีนะครับแล้วก็โลท่าของอินเตอร์มิลานนะครับมีกูตีนะครับของมาดริดด้วยก็ประมาณนี้นะคือขี้เกียจพูดและโคตรโคตรขี้เกียจพูดนะคลิปมันจะยาวไงนะครับมีเนต้านะครับมี ซาวี่นะครับมีปิโลมีซาเบียลองโซคาฟูปูโยประมาณนี้ครับมีฟานเบเคนบาวเออร์นะครับแล้วก็เปาโลมานินี่ประตูก็แถมมาเป็นโอลิเวอร์คานนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ตำนาน legend นะครับตำนานทองผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคือไม่รู้ว่าจะใช้ใครครับส่วนใหญ่ที่จะใช้จะเป็นอยู่ 2-3 คนนะจะเป็นโรมาริโอครับแล้วก็เดียปิโล ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะอาจจะมีแลมพาร์ดมาบ้างนะครับแล้วก็ เป๊ปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่ครับแล้วก็ประมาณนี้ครับก็จะเป็น นักเตะที่เป็นปัจจุบันแล้วนะครับพวกไม่ใช่ carry over นะผมไม่มีนะครับก็เป็นปีธรรมดานะครับเป็นการ์ดหลังสีฟ้าปกตินะครับโรเบอร์สันเนี้ยผมรอ feature อยู่นะเปิดไม่เคยได้เลยเปิดโคตรยากนะครับประมาณนี้แล้วก็เนี้ยผมก็อยากได้ feature นะโอซานคาบักนะครับอยากเล่นเหมือนกัน นะครับแล้วก็แนะนำเลยตัวนี้ โคตรโหดนะครับตัวนี้เก่งมากนะ speed เนี่ยรู้สึกว่าจะ99นะตอนนี้ผม จับมาเล่นนี่เอ้ยไม่ใช่99ดิ98 98นะครับ98เลยนะอัพตันด้วยนะครับตัวนี้กองหลังเมื่อก่อนเล่นแบ็คขวานะเก่งมากนะครับก็ประมาณนี้เนาะอาจจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นี่ก็เป็น11ตัวจริงที่ผมไว้วางใจที่สุดในรหัส ID หลักอันนี้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ครับผมฝากไว้แล้วว่าต้นคลิป ช่วยประเมินราคาให้ผมหน่อยว่าถ้าผมขาย ID นี้เนี่ยจะออกเนี่ยประมาณราคาที่เท่าไหร่นะครับขอแบบเป๊ะๆเลยละกันนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ